สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Kaie Life Master นะคะ เรียนรู้ชีวิตแล้วก็มีความสุขในการที่เราเกิดมาเป็นคนในโลกมนุษย์นะคะ วันนี้อยากจะบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันไม่เที่ยงนะคะ เมื่อวาน ที่วัดเราก็มีการจัดงานนะจัดงานศพแล้วก็ นำไป ที่สุสานที่หายาตำบลเชียงที่เชียงใหม่นะคะแล้วก็ แถมตอนเช้าเนี่ยก็ยังได้รับข่าว คนที่เคยทำงานบริษัทเก่าด้วยกันนะคะ แล้วเขาเสียชีวิต แล้วก็มีหลายๆคนในกลุ่มที่เขาบอกว่า คนที่เราทำงานด้วยกันนะหลายๆคนก็ล้มหายตายจากไปเนี่ย ไก่ก็เลยมีความคิดว่าอยากจะมาบอกนะคะว่าชีวิตของเราเนี่ยมันไม่เที่ยง ไม่เที่ยงยังไงคะ เราเกิดแก่เจ็บแล้วก็ตายทุกคนนะคะคือเรารู้เฉพาะแค่วันเกิดแต่ว่าเราไม่รู้วันตายก็สวัสดีนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมนะคะ มาชมสดแล้วก็มาชมย้อนหลัง ตอนนี้นะคะไก่ถ่ายทอดสดจากวัดศรีสุพรรณจังหวัดเชียงใหม่ซึ่ง เป็นวัดที่ มีสถาปัตยกรรมนะคะที่สวยงามติดระดับโลกซึ่งคนส่วนใหญ่ ทั่วโลกเนี่ยเข้ามาชมนะคะแล้วก็ตอนนี้ ไก่ก็มาทำหน้าที่ในการที่เป็นครูสมาธินะคะสอนให้กับชาวต่างชาติซึ่ง โอกาสที่เขาจะเรียนน่ะมันมีสถานที่น้อยแล้วก็เวลาจำกัดนะคะเราก็เลยมีการจัดคอร์สสำหรับ ฝรั่งหรือเราเรียกกันว่าชาวต่างชาตินะคะ สิ่งที่ไก่ได้สัมผัสที่นี่ก็คือ ที่นี่จะมีการจัดงานศพนะแล้วก็มีเห็นผู้คน มากมายจากทั่วโลกที่เข้ามาที่นี่นะคะ สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าการที่เราเป็นคนที่อยู่ในโลกมนุษย์เนี่ยนะคะ มัน เป็นอะไรที่ไม่เที่ยงนะคะวันนี้เรายังมีลมหายใจอยู่เรายังหายใจได้เรายังมีความรู้สึกเรายังทำอะไรต่างๆได้ แต่ พรุ่งนี้หรือ นับนาวินาทีจากนี้ไปเนี่ย เรายังจะมีลมหายใจอยู่หรือเปล่าบางคนนะคะอยู่เฉยๆก็นอนหลับตายนะคะซึ่ง มันก็ไม่รู้เนาะว่า คือยังไงอ่ะเราอ่ะก็เจออยู่แล้ว เราผ่านการเกิดมาแล้วเราผ่านการเป็นเด็กผ่านการเป็นวัยรุ่นผ่านการมีครอบครัวผ่านการหย่าร้างผ่านการเป็นผู้ใหญ่ผ่านการเจ็บป่วยซึ่ง มันเป็นอะไรที่ เราอ่ะจะต้องเผชิญนะคะแต่ก่อนนะ Kaie เข้าใจคำว่า เวลามีงานศพหรือเห็นศพเห็นอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องของ อัปมงคลนะ แต่ถ้าเรามองลึกๆไปนะคะอันนี้มันเป็นสิ่งหนึ่งที่มันเป็นธรรมชาติและก็เป็นธรรมดาของมนุษย์ที่เราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้และทุกคนก็ต้องเจอ นะคะบางคนน่ะ ก็ไปก่อนเรา นะคะอันนี้มันไม่เกี่ยวกับเรื่องอายุนะ บางคนอายุน้อยก็ไปก่อนก็ได้นะบางคนนะ แก่แล้วอยากจะไป อยากจะตายไปจากโลกนี้ก็ไม่ตายสักที นะคะ รอดูลูกหลานตายก่อนแล้วตัวเองค่อยตายเนี่ย ซึ่ง มันเป็นเรื่องปกติมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่อัปมงคลนะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าวันนี้เนี่ยออกมาไลฟ์แล้วก็อยากจะเตือนเพื่อนๆด้วยนะคะว่าวันที่เราจะตายเราไม่รู้ดังนั้นนะ เราจะต้องสร้างคุณค่าให้กับตัวเองนะคะ ด้วยการที่เราฝึกตนให้เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถแล้วก็ มี เป็นคนที่มีคุณค่า พอเรามีคุณค่าแล้วนะเราสามารถที่จะส่งมอบความรู้หรือ ประสบการณ์ต่างๆที่เรามีให้กับผู้คนนะแล้วช่วยเขาให้ชีวิตของเขามีความสุขหรือ มีชีวิตที่ดีขึ้นนี่แหละค่ะคือคุณค่าของคน ไม่ใช่ว่าเราเกิดมาเพื่อที่จะทำงานมีเงินเยอะๆเยอะๆเสร็จแล้วเราก็ป่วยแล้วเราก็ตายนะเรายังไม่ได้ทำประโยชน์ให้กับผู้คนเลยนะคะดังนั้น การที่เราจะตายเนี่ยนะคะอยากจะบอกว่าถ้าเราตายแล้วเนี่ยเราได้สร้างประโยชน์นะคะเราได้สร้างคุณค่าให้กับผู้คนแล้วเนี่ยแม้แต่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เรามองว่า เราไม่เห็นคุณค่าแต่คนอื่นนะคะที่เขาต้องการแล้วเราแบ่งปันออกไปแล้วเขานำเอาความรู้ที่ได้อะ ไปปรับใช้แล้วทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้นนะ อันนี้มันก็จะเป็นประโยชน์สำหรับตัวเราเองนะคะแล้วก็คนอื่นที่เขาได้ประโยชน์จากเรานะคะ นี่คือสิ่งที่มันมีค่ายิ่งกว่าเรามีเงิน10 ล้าน100 ล้านพันล้านเพราะว่า เราไม่สามารถเอาอะไรไปได้เลยนอกจากความดีหรือความชั่ว ที่เราสั่งสมมาไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เราทำเองหรือประสบการณ์ที่เราได้รับเพื่อที่จะนำเอาติดดวงวิญญาณของเราเนี่ยที่ออกจากร่างแล้วเนี่ยไปสู่ภพภูมิใหม่หรือเขาเรียกว่าไปเกิดใหม่ นะคะ อันนั้นแหละมันจะนำพาให้เราน่ะไปเกิดในที่ที่ดีหรือไปเกิดในที่ที่ไม่ดีมันขึ้นอยู่กับ บุญ หรือบาปนะที่เราทำไว้ในชาตินี้เพื่อที่จะส่งผลให้ต่อไปในชาติหน้า นะคะสำหรับท่านไหนที่ยังบอกว่าเฮ้ยฉันยังไม่ทำความดีเลยฉันยังไม่ได้สร้างคุณค่าอะไรเลยเรา ยังมีเวลาและเราก็ไม่ได้ อะไรนะมันไม่สายเกินไปที่ใครจะทำความดีสักอย่างหนึ่งนะไม่ใช่ การทำความดีเนี่ยมันก็ง่ายๆก็คือแค่เจอผู้คนแล้วยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็มีความสุขพูดแต่เรื่องดีๆปกติเคยนินทาคนว่าคนนู่นคนนี้เปลี่ยนวิธีการมา พูดแต่เรื่องดีๆทำในสิ่งดีๆจะบอกให้นะไอ้นี่คือเคล็ดลับ ถ้าเราคิดดีพูดดีเนี่ยคนที่ได้อันดับแรกก็คือตัวเรานะ ไม่ใช่คนอื่น แต่ก่อนเราอาจจะแบบ จับกลุ่มคุยกันเฮ้ยไอ้โน่นนะมันเป็นคนอย่างนี้คนโน้นเป็นอย่างนี้นะแต่ตอนนี้เนี่ยเราเปลี่ยนนิสัยใหม่ก็คืออาจจะ โอ้ยคิดแต่เรื่องดีๆพูดแต่เรื่องดีๆคนที่เราที่ได้ก็คือตัวเรา การที่เราคุยแต่เรื่องไม่ดีเนี่ยมันก็จะนำเอา ความทุกข์ มาสู่ตัวเองนะแต่เวลาเราเปลี่ยนแล้วเนี่ยเราก็จะได้ความสุขนะตอนนั้นเนี่ยไก่ก็ได้เจอเด็กจากรัสเซียนะ เราก็มีความคิดว่าเอ้ยเด็กเนี่ยมันน่ารักนะมันไม่ได้มีความทุกข์อะไรเลย ก็เลยสังเกตดูนะเด็กมันไม่ได้คิดอะไรมากนะแค่เล่นๆสนุกสนุกเราก็เลยบอกเอ้ย ก็ไปเล่นกับเด็กเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราอ่ะมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนโยพินบอกฟังไลฟ์ทุกครั้งสบายใจมากเลยค่ะ <laughs> ใช่ ขอบคุณนะคะที่เขียนคอมเมนต์มาแล้วก็คือไก่เนี่ยเวลาได้ข้อมูลดีๆนะก็อยากจะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆเพราะว่า คืออันนี้คือมันเป็นการสร้างคุณค่าอย่างหนึ่งที่เวลาเรามีความรู้หรือเรามีข้อมูลดีๆเนี่ยพอเราแบ่งไป พอเราไลฟ์หรือเราแบ่งปันไปให้กับเพื่อนๆแล้วเนี่ย เพื่อนๆฟังแล้วแบบสบายใจแล้วก็เอาไปปรับใช้กับตัวเองแล้วนะ สิ่งที่ได้นะ คนแรกก็คือตัวเองนะ ไก่เวลาไก่แบ่งปันอะไรดีๆออกไปเนี่ย เราก็มีความสุขตั้งแต่การที่ เราให้แล้วนะคะ โดยที่ไม่ต้องรอว่า หลายๆคนเนี่ยจะคิดว่าทำไมฉันทำความดีแล้วถึงไม่ได้ นะคะ มันจะมีคำที่พูดว่ายิ่งให้ยิ่งได้เนี่ย แต่ก่อนเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า เฮ้ยเรามีของอยู่แล้วเราจะให้เขาเนี่ย ของเราก็หายไปแล้วจะไปได้ได้ยังไง มันเป็นการได้จากการที่เรามีความสุข นะคะ พอเรามีความสุขแล้วเนี่ย พลังงานของเราอ่ะ มันก็จะยกระดับขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ ยิ่งเรามีความสุขบ่อยๆ ความสุขทุกวันทุกวันเนี่ย ระดับพลังงานของเรามันก็จะยกตัวเองให้ไปอยู่ที่สูง พอไปอยู่ที่สูงแล้วนะ ชีวิตเราก็จะเจอแต่เรื่องดีๆ เรื่องที่มีความสุข คนอาจจะนำเอาของหรืออะไรโอกาสดีๆมาให้เราอ่ะ นี่คือยิ่งทำยิ่งได้ ยิ่งให้ยิ่งมี เราอย่าหวังว่าสิ่งที่เราเอาของมาให้กับคนนี้ แล้วทำไมไอ้คนเนี้ยมันจะต้องให้เรา มันไม่ใช่ นะคะ ไอ้นี่คืออยากจะปรับความเข้าใจใหม่ว่า ให้โดยที่เราไม่หวังผลตอบแทนเนี่ย มันจะช่วยยกระดับจิตใจให้เราสูงขึ้น พอเรามีจิตใจที่สูงขึ้นแล้วนะ ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งมั่งมีอ่ะ มันก็จะเข้ามา อย่างไก่ทำงานเนี่ย อยู่ที่วัดก็ไม่มี ยังไม่มีเงินเดือนหรือไม่มีอะไรนะ แต่เราก็มีความสุขที่เราแบ่งปันให้กับผู้อื่น เรามีความสุขที่เรา ให้สิ่งดีๆออกไปแล้วเนี่ย ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่มันดีๆก็จะเริ่มกลับเข้ามาหาตัวเรา นะ อาจจะไม่ใช่เป็นตัวเงิน แต่ก็จะเป็นโอกาสหรือเป็น อะไรที่มันดีๆเข้ามานะคะ โอเค สำหรับวันนี้ไก่ก็ พูดมาพอสมควรแล้วนะ ก็อยากจะมาเตือนว่า เรารู้เฉพาะแค่วันเกิด แต่เราไม่รู้วันตาย อย่านะ อย่า ชะล่าใจ นะคะ เพราะว่า ความตายเนี่ยมันอยู่กับคู่กับเราตลอด ดังนั้น เราจะต้องหมั่นทำคุณค่าให้กับตัวเอง แล้วก็ส่งมอบสิ่งที่เรามีให้กับผู้อื่นนะคะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อยากจะบอกทุกคนว่ารักทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้เพื่อนยุพีนะคะ มีความสุขนะ ขอบคุณนะจ๊ะ